คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow นะครับผมก็มาเจอกันอยู่ในช่วงเวลา ห้าโมงห้าสิบนาทีนะครับทุกคนสำหรับเกมนี้นะครับแป๊บๆจะเปลี่ยนไปอีกหนึ่งวันแล้วนะครับทุกคนก็ผ่านมาค่อนวันแล้วเนาะเดี๋ยวก็มาจัดเกมนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคนก็เป็นเกม Wild Coaster นั่นเองนะครับอยู่ในค่าย พี จี เนาะเกมนี้เป็นเกมแบบประมาณว่ารถไฟเหาะมหาสนุกนั่นเองนะครับทุกคน จัดไปเหมือนเดิมครับทุน หนึ่งพัน bet ห้าเอาลืมไปขออภัยแป๊บหนึ่ง <laughs> แอคค้างหน้าจอนี้ไว้นานเกินนะครับทุกคน ขออภัยขออภัยด้วยนะครับอันนี้เรา ไปเนี่ยฮะเราเล่นกันแบบว่า สดๆอยู่แล้วนะครับผม ห้ารอบสิบสองหมุนนะโหทำไม scatter ลงสวยจังเลยแสดงว่าหน้าลายต้องมาแล้วแหละ เกี่ยวไหมเนี่ย <laughs> เกี่ยวไหมเนี่ยเกี่ยวไหมเนี่ยอืม เก็บคูณไปก่อน โอเค จัดไป ต้องอย่างนั้น อือหือคูณหกเอง หลังๆต้องดอกแพงๆมานะครับเกมนี้ไม่งั้นเราจะไม่ได้กำไรเห็นกำไรนะ โอ้โหเริ่มละ เริ่มไม่มาละโอเคได้วายไป สวย เสียวายไปหนึ่งครั้งนะครับทุกคน อ๋อลืมไปมันวายมันล็อกนี่เนาะโอเคดอกนี้เก้าสิบ ปึ๊บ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 โอ้ my god สรุปแล้วไม่เกี่ยวกันเลยนะฮะที่ว่า scatter ลงดีนะ <laughs> โอ้ได้ดอกเดียวด้วย จบแล้วขาดทุนนะครับทุกคนก็ขาดทุนไปร้อยกว่า ซื้อต่อครับผม กดไปเลยรอบนี้ได้สี่ว่ะทุกคนสิบหมุนเองอะ สิบ สิบสองหมุนยังเอาไม่อยู่ เดี๋ยวเกมหน้าแอดจะจัดเป็นเกมอะไรนะตามคำขอนะครับทุกคนก็เป็นเกม กิเลนนั่นเองเดี๋ยวจะเจอกันนะครับค่าย พี จี ด้วยแอดชอบอยู่แล้วค่าย พี จี อ่ะ โอ้ยขาดทุนแล้วขาดทุนอีก โอเคจบไปแล้วหนึ่งร้อยสิบครับรอบนี้โอ้ my god อะไรครับเนี่ย ดวงแอดนะไม่มาไม่มาแบบว่าตอนเที่ยงก็ นู่นอะเลยเที่ยงคืนไปแล้วอะปั่นดีนะ แต่บางทีก็มาสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ยก็คือกำลังสวยอยู่เอ้าเข้าเองครับทุกคน ปั่นไปเล่นๆนะเนี่ย <laughs> โอเค เออบ่นไปบ่นมาก็ต้องจัดให้แอดแล้วแหละจริง เข้าเองเท่ากับว่าเราไม่ได้ลงทุนซื้อนะ ได้เท่าไหร่ก็คือว่าได้เพิ่มมานะครับทุกคน ปึ๊บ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 ไม่ได้ เอาปึ๊บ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 อย่างไม่ได้โอ้ได้ไส้กรอก อือหือไม่ได้แล้วรอบนี้ ได้เจครับ เจไม่ได้ด้วย มองผิดนะครับตาลายไปหมดแล้ว เนี่ยแหละเป็นซะอย่างนี้แหละครับทุกคน คือตัว Y อ่ะจริงๆแล้วมันจะต้องมา สองตัวขึ้นอ่ะมันถึงจะสุด ก็ยังดีนะครับทุกคนได้เพิ่มมาอีกหนึ่งร้อยห้าครับ เงินรางวัลรวมหนึ่งสี่สี่จ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเหลือห้าเอ้ยเหลือเจ็ดร้อย เปิดเทอร์โบ เผื่อจะเข้าอีกนะ แต่ว่าคงไม่ได้เข้ากันง่ายๆอุ้ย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  ทำไมรู้สึกว่าเข้า scatter แล้วไม่ค่อยดีใจอ่ะ หน้าลายมันไม่มา ดูดิมาหลายรอบแล้วเนี่ย เสียดายวายมากเลยอ่ะ โอเค ลองซื้อไปเลยแล้วกัน คงไม่เข้ากันอีกแล้วแหละ อือหือ เฉียดไปสามร้อยเจ็ดสิบห้าครับ ซื้อแบบเปิดโทรโบไปเลยนะ มันต้องมีตัว ตัววายมาคู่กันอ่ะจะสวยมาก แบบติดติดกันช่องสองกับสามก็ได้ โอ้โหชั่วโมงนี้ มันเค็มขนาดนี้เลยเนี่ยเกมเนี้ย โอเค รู้ชะตากรรมแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะลง bet ไปที่ bet สามแล้วนะครับจัดไปครับผม โอ้ดอกแรกมาซะสวยเลย แล้วหลังๆจะมีตัวแพงแบบนี้ไหม เออมันต้องมีตัวคูณอย่างนี้ จัดไป โอ้โหทุกคนสวยงาม เอาแล้วรางวัลก้อนโตเจ็ดสิบห้าครับเดี๋ยวดูซิว่าจะมีมาอีกไหม ตัวแพงๆสวย เหลืออีกหนึ่งรอบครับ ปึ๊บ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 ปั๊บ อย่าให้ scatter หมดก่อนอย่างเดียว scatter หมดแล้วครับทุกคน โอ้โหยังได้อยู่บ้างสวยงามมาก จัดไปครับผมสองร้อยหกสิบสี่ครับผมเงินรางวัลก้อนโตเออหกสิบนะ ก็เงินรวมไปสองร้อยหกสิบสี่ เอ่อตอนนี้เราเป็น bet เอ้ย bet ห้ายังไม่ได้สิ bet สี่ก็สามร้อยป่ะ นั้นก็ได้ bet สามเออ bet สามเหมือนเดิมนะครับทุกคนตอนนี้เหวอไปหมดแล้ว <laughs> อ่ารอบนี้ได้สิบสองหมุนนะครับคือแต่ละเกมนี่แอดบอกเลยว่าพักหลังมานี้ไม่เคยเล่นได้ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าได้นี่คือว่าสุดจัด ปั่นนิ้วงอไปเลย โอ้เสียดายดอกนี้ เงินรางวัลก้อนโตครับเจ็ดสิบหกครับ โอ้โหทุกคนดอกนี้ ลุ้น scatter เข้าด้วยนะ ชึบ แล้วก็ตรวบไม่มาครับลุ้นอีกหนึ่งดอกครับผมจะมาหรือเปล่าเอ่ย ชึบ แล้วก็ตรวบไม่มาอีกนะครับทุกคนแล้วก็ตัว Y ไม่ได้แล้วด้วยนะครับเสียไปอีกหนึ่ง Y ดอกนี้นะครับโอ้โหทุกคนเลข super mega ที่สองสองสองครับ นี่แค่ bet สามนะครับเนี่ย จัดไป เอาแล้วไงมาหรือเปล่า อุ้ย <laughs> ลุ้นเหนียวเหนียว <laughs> โอ้ไม่มา บางทีอาจจะ scatter ที่มันซ้อน ใน free game เนี่ยน่าให้เราแค่สามตัวก็ถือว่าซ้อนเนาะโอ้โหให้สี่ตัวเหมือนแบบ มันยากเกินอ่ะ ไปได้ bet ห้าแล้วไปครับผม ถ้ามันไม่รอดก็ไม่เป็นไรอะรอไว้ก่อนกดไปเลยแล้วกันเอ้าเฮ้ยเข้าเฉยเลยพอละกด โอ้โหสวยงามดีทุกคน เอ้าเฮ้ยกดไปอีกทีเฮ้ยเข้าอีกแล้วทุกคนเฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ เอ้าลุ้นอีกแล้วนะลุ้น scatter อีกแล้วทุกคน bug เลย scatter bug ตวบ เฮ้ยลุ้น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 ทุกคน เฮ้ยมาได้ไงไม่เคยได้แบบนี้มาก่อนเลยนะครับ โอ้โหรอบนี้ไม่ได้นะ แค่นี้ก็สามสิบหมุนแล้วนะ <laughs> แอดงงเลยนะเนี่ย ไม่เคยเจอเหมือนกันนะครับตั้งแต่เล่นมานะครับเพิ่งเจอแบบนี้นะครับทุกคน free game ซ้อนสามรอบติดเลย สามเอ้ยสองสองรอบเนาะเอามาอีกแล้วครับทุกคนได้ลุ้น scatter อีกแล้ว กดไปได้ไหมเนี่ยกดไม่ได้ดิลุ้นอย่างนี้ โอ้โห มาให้ลุ้นบ่อยมากนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย โหดอกนี้สวยว่ะ ตัวเขาให้หกร้อยจัดไปครับผมลุ้น scatter ต่อครับเอาแล้วไง ตัวเขาให้ไม่มาว่ะ เอมาช่องแรกไว้ก่อนนี่เอ้ยเอมาช่องแรกมาจริงด้วยทุกคน อาสิบช่องแรก อือหือ ไม่มานะครับ scatter โอ้โห นี่ถ้าซ้อนถึงหนึ่งร้อย scatter นี่ประวัติศาสตร์เลยนะครับทุกคนหรือห้าสิบ scatter นะเอ้ยห้าสิบ free game นะ เกมนี้แอดเพิ่งเคยได้อย่างนี้แอดก็เลยตื่นเต้นธรรมดานะครับทุกคนขออภัยด้วยนะฮะอาจจะเสียงดังไปหน่อย <laughs> เอาจริงๆนะไม่เคยได้เลย เอาไหลด้วยสวยเลย เอาละขอให้ได้ถอนเถอะว่าทุกคนดอกนี้มาอีกไหมเอ่ย scatter มาอีกจริงกดไปเลยครับมาจริงๆครับทุกคนเฮ้ย เอ้า บันเทิงนะงานนี้ มัน bug น่าจะ bug อะทุกคน bug บ่อยๆนะแบบนี้ชอบ <laughs> สวย จัดไป จัดไป ไหลยาวไปครับทุกคนเงินรางวัลก้อนโตนะครับสองร้อยสี่สิบเก้าครับรางวัลเมกะครับทุกคนดอกนี้ หลังจากนี้คือกำไรแล้วนะครับทุกคน มา ได้เท่าไหร่เท่านั้นนะแอดไม่ไปต่อแล้วได้แค่นี้ก็ตื้นตันแล้วครับทุกคน รู้สึกว่าเฮ้ยมาช่องสองมาช่องสามวายมาอีกได้ไหม วานมันมาข้างหลังเกินไปนะครับทุกคน แก้วน้ำมาไหมเนี่ย โอ้โหถ้าแก้วน้ำมาดอกนี้นะทุกคนไม่คิดเลยได้เป็นพันน่ะ ตอนนี้มันมีตัวคูณอยู่แล้วด้วย โอเคคูณสิบเก้าแล้วนะ แอดกำลังบ่นเลยเกมนี้ มันจะไม่รอดอยู่แล้วไง เงินรางวัลนะครับก้อนโตไปที่หนึ่งร้อยสามสิบสามครับบอกเลยว่าของจริงว่ะทุกคนอันนี้ ของจริงอะครับผมของจริงอะครับผมมาดิครับคูณยี่สิบสองจัดไปครับงามๆเลยไหลไปลื่นๆครับผมเงินรางวัลก้อนโตไปที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดครับทุกคนเดี๋ยวเกมหน้าเดี๋ยวไปเจอกันเกมกิเลนนะครับทุกคนเกมนี้ก็สุดแล้วนะฮะเกมหน้าขอให้สุดกว่านี้แล้วกัน กำไรอาจจะไม่เยอะนะครับแต่ที่รู้ๆคือฟรีเกมนี่งงเลยนะครับซ้อนสี่รอบติดเลยนะครับทุกคนไม่ไม่สองรอบสามรอบสิเนาะ แล้วก็รวมที่เราซื้อเข้ามาด้วยนะครับโอ้โหดอกนี้เรียบร้อยครับ หนึ่งพัน แตกครับผมดอกนี้ รางวัล super mega ไปที่ หนึ่งพันสองร้อย นะ โอ้โหเหลือตั้งแปดรอบ แล้วก็ไม่เคยได้คูณหนึ่งขั้นขั้นนี้เลยอะรอบนี้คือคูณต้องเยอะอยู่แล้วนะเนาะ อ่ะอีกห้ารอบสุดท้ายครับได้สัก สามพัน ไหมเนี่ย ได้อยู่แหละแอดว่านะ สวยเลยครับทุกคนไม่ได้ไม่รู้ว่าไงแล้วมาแบบนี้ขนาดนี้คูณสามสิบแล้วอะครับทุกคน ประวัติศาสตร์สำหรับแอดเลยนะเนี่ยช่วงเวลาห้าโมงตอนที่แอดเล่นนะห้าโมงห้าสิบนะครับ ตอนนี้มันหกโมงแล้วนะ อ่า scatter จะมาอีกเหรอพอดีอะ โอเคทุกคนคูณสามสิบพอดีเป๊ะ เงินรางวัลนะครับรวมไปที่สี่สิบหมุนนะครับทุกคนมาได้ไงก็ไม่รู้นะ ก็ พูดไม่ถูกพูดไม่ถูกเลย อืม เดี๋ยวแอดจะปั่นให้เหลือ สามพันสองร้อย พอโอ้โห ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วทุกคนเงินรางวัลก้อนโตอีกหนึ่งร้อยห้าสิบครับของจริงอะครับผมมาดิกำลังมาดีเลย โอ้เกมนี้ไม่ผิดหวังของจริงว่ะทุกคน เอาไหลลงไปโอ้โหทุกคน สามพันสี่ร้อย โอ้ my god อะไรจะขนาดนี้ครับเนี่ยจะลดทั้งหน่อยนะได้เพิ่มอีกแล้วครับผม นะอะไรอะดวงมันขึ้นนะครับอะไรก็ฉุดไม่อยู่นะครับทุกคน แล้วเข้าถูกจังหวะนะครับ โอ้โหดอกนี้เสียดายว่ะวาย อะได้เคเหรอ ได้นิดนึง เดี๋ยวเกมหน้าเราไปเจอกันในเกมกิเลนนะครับทุกคนเดี๋ยวจัดครับตามคำขอให้ เอฟ ซี หรือคนดูที่น่ารักหน่อยของแอดนะครับทุกคน เอฟ ซี แอดน่ารักทุกท่านนะครับบอกเลย โอเคครับผมก็จบไปที่ สามพันสี่ร้อย นะครับทุกคนตามนี้เลยแล้วกันนะครับก็เป็นการเล่นที่คุ้มค่าเหมือนกันนะครับทุกคนกะว่าเหนื่อยเลยอ่าเล่นนานแล้วจะไม่ได้ถึงขนาดนี้เหมือนกันนะครับทุกคนก็เป็นกำไร สองพันสี่ร้อย นะครับทุกคนไม่รวมทุนนะทุนมา หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับเกมนี้แอดก็ไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันแล้วก็กำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ได้รับชมกันนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะครับไปกดติดตามเพจ Facebook แอดด้วยนะครับเฟซอ่ะกำลังพูดผิดนะครับขออภัยนะฮะลิ้นพันไปหมดเลยครับทุกคนตื่นเต้นนะครับทุกคนไม่เคยได้แบบนี้ก็ไปกดเพจ Facebook ด้วยนะครับผม Tomorrow ตามชื่อช่องเลยนะครับหากว่าใครยังไม่ได้กดก็ไปกดติดตามได้เลยเนาะเสียเวลาแป๊บเดียวนะครับทุกคนติดตามรอบเดียวก็ยาวๆไปเลยนะแอดอัปเดตให้นะครับมีอะไรมานะครับก็จัดไปครับทุกคนเจอกันเกมหน้านะบายครับผม